โยสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo ในรายการ Summoners War Addicted ครับผม วันนี้งงไหมฮะ เข้า ไอ ดี มาเจอกับมอนที่ผมไม่เคยมี <laughs> มันคือ ไอ ดี ไอ ดี เด็กของผมนั่นเองครับ NutYo number two เคยรีวิวไว้เมื่อนานมาแล้วครับ ตอนนั้นก็ยังมีนิกแสงมีอะไรพวกนี้แหละ มีกับครบ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีสลัดน้ำครับ แล้ววันเนี้ยมันมีสลัดน้ำแล้วไง ผมก็เลยอยากจะมาอวดคอมโบในฝันที่ผมคิดไว้ตอนจับ ไอ ดี นี้มานะครับ ตอนแรกขาดสลัดน้ำตัวเดียวเราคิดว่ามันอาจจะเป็นคอมโบที่น่าสนใจมากๆ ตอนนี้ได้มาแล้วก็ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งเลยครับ แค่เพียงแต่ rune มันไม่แน่นเท่านั้นเองฮะ ดูดิ rune ยังแบบด็อกดอยด็อกดอยอยู่นะฮะ เนี่ยฟินิกซ์แสง เดี๋ยวไปเล่นให้ดูกัน ก็จะไปโชว์คอมโบในฝันใน arena นะฮะ ว่ามันน่าสนใจยังไงแม้คอมโบนี้แม้เราจะไม่มีโพล่าลมลบ buff แต่มันก็พอสู้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฟินิกซ์แสงมันลบ buff ได้ แต่แค่มันจะแบบทำ damage ได้ไม่ดีเท่า เดี๋ยวลองดูกับบ้านนี้ละกันครับผม โอ้บ้านนี้มีวาน้ำด้วย เราจะใช้เป็น Fairy King Lead นะครับ ดีมาก lead สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบอลน้ำคอยเป็นตัวเร่ง ให้เราได้ออกก่อน ตามด้วยสลัดเปิด เดี๋ยวดูเรียงลำดับ skill นะฮะ ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เป็นไงแรงมาก แล้วก็เก็บตกครับผม นี่ขนาด rune ยังไม่แน่นนะฮะ ดูแค่ว่าเราจะเก็บแม่นางคามิลล่าได้ไหม โอ้โห นี่ skill สอง Holy Orb บอลน้ำปั่นไปก่อนนะ อืม อือหือ ก็ถ้า rune แน่นผมว่าก็พอไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็ถ้ามีเป็น เอ่อ โพล่าลมมาแทนบอลน้ำก็จะช่วยเคลียร์วิวได้ดีกว่านะครับ ทำให้แบบท่าสามฟีนิกซ์แสงอัดเข้าไปได้ damage หนักๆมากขึ้น คือถ้า rune ดีอ่ะ แล้วก็ขาดโพลมอีกตัวหนึ่งอ่ะ จะเฟี้ยวกว่านี้มากเลยครับ แต่ถ้าไม่มีก็ในระดับหนึ่งครับใช้ได้ อันนี้จริงๆอันนี้สู้ได้นะ เพราะว่าเราเร็วกว่าอยู่แล้ว แล้วก็สู้แล้วกัน เป็นการตี arena นะครับ อันดับล่างๆเนี่ย ไอ้พวกที่อยู่ท้ายแถวเนี่ยเคยได้แต้มเยอะสุด เราก็พยายามตีแค่สองคนล่าง แล้วก็รีกระดานก็ได้ครับ ถ้าอยากได้แต้มเยอะๆ โอ้อันนี้คือ แต้มยังไม่เยอะมากครับจัดไปครับนิกแสง มาโอ้ คิงน้ำเขาก็มาเหมือนกันนะ คิงน้ำเก็บอีกทีหนึ่ง นี่คือถ้าฟินิกแสงไม่ตาย แล้วก็คิงน้ำเราจะเก็บได้ แค่เพียงแต่ combo เนี่ย มันจะมีช่องโหว่ตรงนี้ถ้า speed เราไม่สูงมากอะไรเงี้ยครับมันก็จะแย่และ ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี เด็กมันก็เลย stat ไม่สวยนะฮะ โอ้แล้วอย่างเงี้ยถึกเหลือเกินจะเอาลงไว้ไหมเอาลงไหม โอ้แต่ละคนนะฮะ เอามีป้านปล่อยด้วย ป้านปล่อยเราไม่เข้านะ combo นี้คือถ้าเรามั่นใจในความเร็วเราก็เข้าไปได้เลยอันนี้ผมอาจจะลื่นได้นะฮะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เพราะเนี่ยวันจันทร์เพิ่ง re-rank กันมาใหม่ๆนะ อาจจะเป็นระดับเทพจริงด้วยฮะ อันนี้ผมจะเปลี่ยนแผนนิดนึง <laughs> เจาะทีละตัวไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็ลอง ห้ามใช้ skill ไปก่อนโอ้โหไม่ไม่น่ารอดแล้วฮะ โอ้โห อาแต่ฟินิกแสงโอ้โหลากอย และจริงๆถ้าฟินิกแสงใส่ stun จะ work มากเลยฮะ ตายตาย ยอมแล้วจ้า ยอมแล้วจ้า <laughs> โอ้ยเราเจอแต่เสือสิงห์กระทิงแรดนะฮะ เออไปหาบ้านที่สู้ไหวโอ้โหรีไม่ได้ด้วยฮะ รีไม่ได้บ้านนี้ บ้านนี้ใช้กิฟฟอนไม่รู้เขาจะเร็วขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้แล้วกันวัด speed กันนะครับ บอลน้ำผมร้อยสี่สิบ กว่า แล้วเราก็มีลีดคิงน้ำแต่กิฟฟอนนี่ปกติเขาร้อยห้าสิบกันอยู่แล้วฮะ
나란 놈은 답은 너다. 나 쉽게 말해도 내가 말이 안 돼도.
โอ้โหโชคดีครับ โชคดีที่วางคิงน้ำ พอคิงน้ำเราเกิดได้ ยาสตันหน่อยเร็ว โอเค เข้าสู่ turn เราบ้างแล้วฮะ จะได้ไหมเนี่ยอย่าแทรกนะอีฟิต ขอฟินิกป้าบก่อน ไอ้ยะ โอ้โห โอ้โหแพ้แพ้อีกแล้วครับ แย่มากฮะ โคตรเซ็งเลย โบ โบ <laughs> โบในฝัน ใจสู้หรือเปล่า ขอเกาะแตกหน่อย ไม่มีเกาะแตกมาให้เลยฮะ เอาว่ะ ใจสู้ครับ ใจสู้ อุ้ยสตันด้วยฟินิกซ์ พอพอพอขอเกาะแตก ขอเกาะแตก ไม่แตกแล้วว่ะ ไม่เป็นไร โบะเข้าไป เอื้อ อย่า อย่า อู้แกนซิ่ง ขอคลิ คลิ ไอ้ยะ <laughs> มันช่างบันเทิงจริงๆแบบนี้ โอ้โห ชนะมาได้ไงนะเนี่ย ไอ้นี่เราแพ้ไปเราไม่เข้าแล้ว รีหนี มา นี่แบบนี้แหละที่เราต้องการ ต่อให้คุณจะกางโล่ได้ เราก็ไม่หวั่นไหวนะฮะ เพราะเราจะลบบัฟออก อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะลบเคลียร์ขนาดไหน แต่นี่เราเร็วกว่าฮะ และอย่างถ้าเกิดฟินิกซ์เรายิงไปแล้วอ่ะ มันติดบล็อกบัฟไง ถ้าพีทไฟกลางโล่ก็ ไม่ตายนะครับ ก็จะกางไม่ติด แต่เพียงแต่เนี่ยเราเรียง speed มา มันก็จะต่อเนื่องไป พีทไฟยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปัญหาของทีมนี้ที่จะเจอคือ damage ไม่พอหรือเจอวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นปัญหาได้ อ่า มาว่ะ โอ้โห อันนี้ได้ไหม อันนี้ถึงเขาเร็ว แต่ชื่อดูแบบ กูแรงอ่ะ เขาน่าจะแรงอยู่ได้ จัดไปครับ แต่ว่ามันมีอาร์คไฟล้างบัฟ มามามา เราไม่หวั่นอยู่แล้วครับ เราไม่ซีเรียส โอ้โห เอาลบออกดิวะ แค่อย่างนี้คือจบครับผม อืม ต้องภาวนาให้แบบ อย่าดูนะฮะ เนี่ยมันจะลบบัฟก่อนแล้วค่อยโจมตีด้วยเห็นปะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ติดก่อแตกไง ขออย่าให้ ขอรี cooldown อาร์คให้ติด ติดไหมอ่ะ หุ้ย ติดไหมไม่รู้แต่ stun พอดีฮะ โอ้โห ก่อแตก เรียบร้อย อย่าหลับ เจาะเข้าไปลูก โอ้ย สวยงาม อ่า ค่อยๆครับ ค่อยๆเก็บ นี่เดี๋ยวผมจะเจาะ โอ้โห สลัดน้ำนี่บอกเลยว่าเลสร้อยนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ แอคร้อยนะครับ บ้าที่สุด เป้ง โอ้โห โอ้โห คุย คุยนะเมื่อกี้ โดนไปสองหมื่นเลือดแทบไม่กระดิกครับ เจาะเข้าไปอีก เรียบร้อย ขออีกที อย่าเพิ่งฮิวเยอะสิ เรียบร้อยครับ ต้องติดแล้ว เยี่ยม ห้า เกิดใหม่พอดีครับ อือหือ ปั๊บ สวยงามครับ สู้หมดอะตอนนี้ <laughs> จนกว่าจะปีกจะหมดนะครับ อย่างที่บอกคือมันเป็นคอมโบในฝันของผม ซึ่งผมคิดเอาไว้ว่ามันแบบ มันต้องเจ๋งอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่คอมโบที่ดีที่สุดนะครับผม และอีกอย่างฟินิกซ์แสงนี่ไม่ได้แบบ มอนสามดาวเปิดดันได้มันหายากนะฮะ โอ้โอ้อย่าเพิ่งแทรก turn โอ้ย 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 นี่เดี๋ยวดูจะลบ buff ให้หมดเลย สวยงามครับ ต่อด้วยท่านี้ อือหืองดงาม มาบ ฟินิกซ์ต้องยิงนี่ก่อน เกะกะนะครับ โอเคผมชนะได้ครับ เจาะเข้าไป <laughs> เนี่ยคือมันสนุกตอนมันตีมันทำคอมโบได้เร็วดีนะ เหลืออีกสองปีกแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่คือปัญหาอีกอย่างนึงครับ คือเวลาเจอบ้านถึกๆเนี่ย เราก็จะลำบากนะ อันเนี้ยจะเจาะตายไหมอะ ไม่แน่ใจลองดูก็ได้ครับ แพ้ไม่เป็นไรครับ อย่าไปซีเรียส สองปีก สองปีก แวบ อ่า ถ้าอย่างนี้ แต่ว่ามันจะแบบ นิดนึงตรงอีฟิตนะ มันโดนทีเดียวมันตายเลยครับ มันไม่แบบ มันไม่ได้ขึ้นบล็อก buff ก่อน มันจะแบบ การทำงานของ skill สามฟินิกซ์แสงนะครับ มันจะลบ buff แล้วก็โจมตี แล้วก็ติดบล็อก buff สีแดงนะฮะ เดี๋ยวดู เอ้า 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 อะไรอ่ะ โอ้โห โดน stun พอดี แล้วเดี๋ยวไอ้นี่ก็ heal โอ้โห งาน งาน งานหยาบมาก stun แม่งหมดบ้านเลยครับ อ่า เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เอาให้ตายนะ สวยงามครับ ตายไปดิ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ โอ้ย ลิงก็สวนจุงเลย โอ้ย ขอเร่งหน่อย โอ้ สวยงาม เมื่อกี้มันโดน skill สามของ แฟรี่คิงน้ำผมไปใช่ไหมครับ มันต้องตายเลยดิ อันนี้ก็ โอ้ย ขอเบิ้ลเยอะๆ stun มาก็ดีเหมือนกันครับ ลดเกต เร่ง โอ้โห สวยสวยสวย ยังมีสิทธิชนะได้ครับ เปิดเกาะ เพลงเดียวจอครับ สองหมื่นเจ็ด <laughs> มา ชนะอยู่ ชนะอยู่ เอ้ย skill แรกก็แรงครับ ฟีนิกซ์ พวกตระกูลฟีนิกซ์อ่ะ เป็น เป็นตัวที่โจมตีแรงอยู่แล้วนะครับ โดยพื้นฐาน มาดาบสุดท้ายฮะ ไอ้นี่เรามั่นใจว่าไม่ไหวแน่นอน <coughs> พยายามอย่าเพิ่งไปสู้กับ อันดับสูงๆที่เลือดเยอะๆนะฮะ นี่ลิงไฟ อือหือ ดูชื่อก่อน ชื่อแบบ คุ้นไหม โอ้โห นี่ก็น่าเข้าแล้วเนี่ย เอานี่ละกัน เอาลิงไฟได้แต้มเยอะดี <laughs> อันนี้ไม่รู้จะแบบว่าเป็นต้องรีวิวอะไรละเอียดไหม เพราะว่าผมเชื่อว่า มันไม่ได้เป็นมอนแบบบ้านๆไง ก็แค่แบบอยากจะ เรียกว่าอวดก็ได้ครับ อยากจะให้ดูว่า นี่เป็น ไอ ดี ที่ผม เก็บไว้นานแล้ว ผมชอบมาก โอ้โห สวยงามครับ เรียบร้อยฮะ นัทโย number two นี่ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดมอนเปิด rune ให้ดูแล้วกันว่า แต่ละตัวเป็นยังไง เริ่มจากคิงน้ำครับ ใส่ rune stun ครับ ยังไงมันก็เป็น rune ที่ดีที่สุดของแฟรี่คิงน้ำที่ผมเห็นเขานิยมกันนะ stun กับวิวอะไรเงี้ย อันนี้ผมได้ stun shield ครับ ก็พยายามทำ crit rate แล้วก็ speed สูงๆ แล้วก็ damage สูงๆด้วย ข้อดีคือถ้าเราไม่โดนมังกรเป่ารี skill อะเวลาเราตายมันจะฟื้นกลับมาทำ damage ได้ ซึ่งเวลา arena เนี่ย ช่วงท้ายๆเขาจะพยายามเอาทีมที่ตีเร็วที่สุดมาสาดเราซึ่งส่วนใหญ่อะทีมพวกนั้นจะไม่มี heal นะครับ อันนี้สวนกลับไปก็ทำ damage ได้เยอะพอสมควรถ้าเรา damage เยอะ แล้วก็อาจจะมีสิทธิ์แบบไล่เก็บเขาพลิกได้นะครับด้วย อี เอ็กซ์ ของตัวอื่น นะนี่คือคิงน้ำครับแล้วก็ บอลน้ำ บอลน้ำผมใช้เป็นตัวเร่งจริงๆตำแหน่งบอลน้ำเนี่ยเป็นโพลมก็จะเฟี้ยวกว่า หรือว่าจะเป็นกิฟลมก็ได้ นะฮะถ้าเป็นโพลมจะดีตรงที่เวลาเราเจอวิวไม่ต้องกลัวเลยครับ นิกน้ำแล้วไอ้นิกไฟนิกแสงเราได้เต็มเต็มคอแน่นอน ต่อมาสลัดน้ำครับเนี่ย สลัดน้ำก็ตามสูตรเลยควรจะทำให้ speed สูงสูง แอคสูงสูงนะครับ accuracy อันนี้ผมทำได้แค่เรียงลำดับมันนะฮะ คิงน้ำออกก่อนแล้วก็เอ้ยไม่ใช่บอลน้ำออกตามด้วยสลัดแล้วก็ตามด้วย ฟีนิกซ์แสงนี่ครับผมฟีนิกซ์แสง ใส่ rune Fatal กับ Blade นะครับผม ก็สำหรับ rune นิกแสงก็ที่แนะนำจะเป็น Fatal เนี่ยแหละเอาแรงๆไปเลยหรือไม่ก็ stun ก็ได้ถ้า rune stun สวยๆเนี่ยจะดีมากเลยครับพอลบ buff เสร็จ มีสิทธิ์ stun ศัตรูด้วย ก็ทำ speed สูงๆครับ เรียงลำดับให้ดีๆ crit rate สักเจ็ดสิบกว่าครับอันนี้ยังได้ประมาณนี้ นะฮะ โอเคว่าวันนี้ก็เป็นคลิป combo ในฝันใน ไอ ดี เด็กของผมนะครับที่จะเอามาอวด ก็ ยังไงถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ด้วยเพื่อรอติดตามคลิปรีวิวเกมรีวิวใหม่ๆจาก Summoners War ครับและถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนใน ไอ ดี นี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันครับแต่ว่า rune มันอาจจะไม่สุดเท่า ไอ ดี หลักผมนะ โอเคครับทีนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ โยโยโย นี่